โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กังฟูครับ คลิปนี้นะครับผมก็มี ไอ ดี เกม XSHOT มาขายนะครับ ตัวนี้จะเสนอขายอยู่ในราคา สามพัน บาทถ้วนเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีของอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเช็คข้อมูลตัวละครให้ดูเบื้องต้นกันเลยละกันนะครับ นี่ครับ เป็นตัวเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม ประมาณนี้นะครับ รหัสสะอาดนะครับ เปลี่ยน อ่า เปลี่ยน ไอ ดี ได้ กด เอ้ย เปลี่ยนพาร์ทได้ โอนกรรมสิทธิ์ได้นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ โอเค ไปดูที่ของกันเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ในส่วนของของที่ใส่อยู่ณปัจจุบันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ที่มีถาวรเด่นๆเลยก็จะมีบอมจีจีนะครับ แล้วก็มีธนูเลสซันนะครับ อ่า ปืนพกคู่ถาวรนะครับ มีดพิษสีแดงถาวรนะครับ มีดพิษสีแดงนี่คือจะแรงกว่ามีดพิษสีเขียวนะครับผม รัศมีก็กว้างกว่าด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ระเบิดนี้ก็ไม่มีอะไร อ๋อ มีระเบิดน้ำแข็งนี่ไง ระเบิดน้ำแข็งถาวรนะครับผม แล้วก็มีโบแดงบักวิ่งถาวรนะครับ นี่เลยนะครับ ของวิ่งก็จะมีกุหลาบเหลืองด้วยนะครับ ถาวรนะครับ มีแว่นตาหนวดถาวรครับ มีเสื้อเลิฟมัมถาวรนะครับ มีถุงมือบักวิ่งถาวรนะครับ มีที่ติดหลังบักวิ่งถาวรนะครับ ประมาณนี้ครับ ในส่วนของของตกแต่งนะครับ มาดูในส่วนส่วนของช่องไอเทมนะครับ ช่องไอเทมที่มีถาวรก็จะมีเนี่ย อันนี้ก็บวกวิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแท็กนะครับ อันนี้บักวิ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีแปดแปดแปด อันนี้ก็บวกเลือดนะครับ ประมาณนี้ครับ ที่เด่นๆในส่วนของช่องไอเทมนะครับ Assault Rifle นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ผมจะไปแบบว่ารวดเร็วเลยนะครับ ใครที่ไม่ทันตรงไหนก็กดหยุดคลิปได้นะครับ Sniper ครับ มีหน้าไม้ แปดจุดห้า ถาวรนะครับ Snipe ดี อาร์ ถาวร Barrett ถาวร แล้วก็มี Barrett Pegasus ถาวรนะครับ ชึบ shotgun ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ submachine gun ก็จะมีคิดคู่ทอง เอ้ย คิดทอง ไม่ใช่คิดคู่ คิดทองถาวรนะครับ แล้วก็ machine gun ก็จะมีนี่เลยครับผม Emperor Dragon Power นะครับ อันนี้ก็เป็นปืนกลหนักนะ มีถาวรนะครับ ยิงมัมมี่แรง ยิง พี วี อี แรงนะครับ Special Gun นะครับ Special Weapon ก็จะมีบอม จี จี นะครับ ที่เด่นๆนะครับ ประมาณนี้ ส่วนของปืนพกนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับ มีดครับผมก็จะมีมีดคาถาเสือถาวรนะครับ มีดคู่ Emperor Double Sword นะครับ ถาวรนะครับ มีมีดนี่ครับ Sonic Blade ครับ ไว้วิ่งไวๆเลยนะครับ ประมาณนี้ ใครไม่ทันตรงไหนหยุดคลิปเอาแล้วกันนะครับ ผมไล่ไปเรื่อยๆเลยนะ พับ พับ โอเคครับ ที่ติดหลังครับผม หัว โอเค แว่นตาแดง บักวิ่ง อาร์ม ที่ติดแขน แล้วก็เมาส์ที่ติดปากนะครับ เอียร์ ประมาณนี้นะครับ ปั๊บ ท่าเต้นก็มีเยอะอยู่นะ นะในตัวนี้นะครับ โอเค ไอเทมก็คงประมาณนี้เนาะนะครับ ดูที่สัตว์เลี้ยงครับ มียังไม่ได้ฟักอีกเก้าฟองนะครับ ก็ skill สัตว์เลี้ยงก็จะมีเนี่ย กัน bomb สิบอันนะครับ Power Miracle หกอันนะครับ นี่เลย ของฟูๆเลยครับ อาหารสัตว์เลี้ยงมี สามพันเก้าร้อย นะครับ โอเค หน้าสัตว์เลี้ยงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บ มีสัตว์เลี้ยงนี่เลยครับหมาป่าครับเห็นไหมว่าตัวนี้มันบักวิ่งอ่ะ นะครับ ชึบ โอเค ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ สัตว์เลี้ยงสายมัมมี่ก็มีนะเพกาซัสทองเนี่ยนะครับ นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับปีกระสุนไว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เสนอขายอยู่ในราคา สามพัน บาทถ้วนนะครับ ใครสนใจติดต่อ Fanpage กังฟูได้เลยนะครับ